คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีต 2 ด้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินให้ผ่อนได้นะครับจำนวน 48 งวดไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับถนนคอนกรีต 2 ด้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินให้ ผ่อนได้นะครับจำนวน 48 งวดไม่มีดอกเบี้ยนะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นที่ดินแปลงหัวมุมตรงนี้เลยนะครับ ในเขตพื้นที่บ้านปราสาทหมู่ที่ 7 นะครับตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ติดถนน ทางด้านทิศเหนือนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับมีหน้ากว้างทางด้านทิศเหนืออยู่ที่ 45 เมตรเลยนะครับแล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกนะครับเป็นถนนคอนกรีตเช่นเดียวกันนะครับมีหน้ากว้างอยู่ที่ 27 เมตรนะครับที่ดินของเรานะครับเจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะมาสร้างบ้านสวนได้เลยนะครับอยู่ห่างจากถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะครับหมายเลข 6019 นะครับเข้ามาเพียง 300 เมตรแค่นั้นเองนะครับจะเป็นทางหลวงเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอโนนไทยนะครับไปยังตัวอำเภอโนนสูงนะครับของเราจะอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างโนนสูงกับโนนไทยนะครับในเขตพื้นที่บ้านปราสาทตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับมีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมแนวเขตที่ดินของเรานะครับ นี่นะฮะ ด้านนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับขนาดกว้าง 5 เมตรนะครับทางด้าน ทิศเหนือนะครับยาวไปจนถึงเสาคอนกรีตด้านนู้นเลยนะครับรังวัดปักหลักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะฮะจะเป็นบ้านสวนสวยๆนะครับหลังนี้เลยนะครับของเราจะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม ดูจากภาพถ่ายมุมสูงแล้วจะเห็นได้ว่าแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยงามมากๆนะครับ ติดกันกับแปลงของเรานะครับทางด้านทิศใต้ ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับสวยๆเช่นเดียวกันนะครับของเราสามารถทำบ้านสวนได้ ลักษณะเดียวกันนะครับ เนื้อที่ค่อนข้างกว้างนะครับเนื้อที่300 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับที่สำคัญนะครับเจ้าของให้ ผ่อนได้จำนวน 48 งวดนะครับราคานะครับเจ้าของที่ดิน ตั้งไว้ตารางวาละ 2,300 บาทนะครับเฉลี่ยแล้วจะตกแปลงหนึ่งก็ประมาณ 690,000 บาทนะครับผ่อนได้ 48 งวดนะครับ งวดละ 13,900 บาทนะครับทำสัญญา จองนะครับจอง 10,000 บาทนะครับใครที่สนใจ สามารถโอนจอง 10,000 บาทนะครับวันทำสัญญาจ่ายเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับรวมแล้วนะครับ วันทำสัญญาจ่าย 20,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผ่อนชำระรายเดือนนะครับผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับเดือนละ 13,900 บาทนะครับจำนวน 48 งวด ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ หลังจากทำสัญญาแล้วนะครับสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการล้อมรั้วนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับบริเวณนี้นะครับเจ้าของอนุญาตให้ทำได้นะครับการล้อมรั้วการปลูกต้นไม้ เตรียมที่จะ มาสร้างบ้านนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาสร้างบ้านในที่ดินนะครับก็มา เจรจาตกลงกับทางเจ้าของอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะถนนด้านหน้านะครับ300 เมตรจะเป็นถนนลาดยาง หมายเลข 6019 นะครับเชื่อมระหว่างโนนสูงโนนไทย ระยะทางก็พอๆกันนะครับไปจับจ่ายใช้สอยที่ตัวอำเภอโนนสูงนะครับ12 กิโลไปโนนไทยก็12 กิโลเช่นเดียวกันนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับห่างจากเซ็นทรัลโคราชมาประมาณ 33 กิโลเมตรนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณ 270 กิโลเมตรนะครับนี่นะฮะจะเป็นรั้วของ เพื่อนบ้านนะครับที่มาสร้างบ้านสวนนะครับเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นบ้านสวน ดินดีมากๆนะครับบริเวณนี้จะเป็นดินร่วนสีดำนะครับพื้นที่บริเวณนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 169 เมตรนะครับ นี่นะฮะของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 7 นะครับบ้านปราสาท อยู่ห่างจากแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะครับ500 เมตรนะครับด้านหน้า จะเป็นซุ้มประตูทางเข้านะครับ แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะครับ มีวัดมีโรงเรียนนะครับมีหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านปราสาทนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปก็ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านปราสาท นี่นะใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กับทางทีมงานของเราได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อ 0814133164 นะครับไม่ว่า ในส่วนของ ID Line นะครับก็จะเป็น @pakin999 นะครับ ใครที่อยากจะรู้ตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับสามารถที่จะ กดเข้าดูตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินของเราได้ใต้คลิปนะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาขอดูโฉนดที่ดินของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส4จโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระนะครับสามารถที่จะปิดงวดได้ตลอดอายุสัญญานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ